ครับสวัสดีครับ หลังจากที่รอฉีด เอ็กตร้านะครับเข็มที่2วันนี้ก่อนที่ผมจะเดินทางไปต่างจังหวัดผมจะขอ ให้ แฟนเพจนะครับชมบรรยากาศนะครับ ของการบริการซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้อุทิศตนสำหรับ เพื่อให้ประชาชนอยู่สุขสบายและมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เป็นบุคลากรที่ติดปิดทองหลังพระนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอ ที่ให้ความอนุเคราะห์ต่างๆวันนี้พอทีวีมาทำรายการนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากครับ ครับส่วนฝั่งนู้นเป็นเด็กนักเรียนนะครับ ลูกหลานที่มาฉีดไฟเซอร์ ครับส่วนหน้านี้ก็เป็นคุณหมอที่ลงทะเบียน และก็ให้บริการพวกเรา ขอกราบขอบพระคุณนะครับ และผมจะได้ส่ง ข้อความต่างๆผ่าน Facebook นะครับ Facebook ขอขอบพระคุณมากครับ ครับนี่แหละคนไทยนะครับเวลามีภัยก็ช่วยกัน น่าชื่นใจครับ ครับขอกราบขอบพระคุณคุณหมอมากครับ
การที่นี่หลังจากฉีดวัคซีนแล้วนี่พักเบิ่งเจ้าของพอมื้ออื่นถ้ามื้ออื่นบ่มีไข้แสดงว่ากินน้ำพอ
ครับ ก็จริงๆว่าจะ เดินทางตั้งแต่พรุ่งนี้
น้ำบ่พอมื้ออื่นจะมีไข้
ก็มีคนพูดว่าถ้าคุณฉีดแค่เข็มเดียวคุณไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ วันนี้ก็จำใจมาฉีดเข็มที่2เพื่อที่จะเข้าพื้นที่ต่างๆนะฮะ
คืน ยับปวดแขนนะคะถ้าบ่เป็นหยังก็บ่ต้องกินเข้าใจแล้วเนาะ
ครับ ครับ ชมบรรยากาศก่อนนะครับ ส่วนหน้านู้นก็เป็น พระสงฆ์องค์เจ้านะครับที่มา รับบริการ ครับส่วนด้านนี้ ครับ ครับ ครับก็นะฮะ ซึ่งก็ วันนี้ผมจะเป็นภาพให้ดูชัดๆนะครับคุณหมอ ครับ ครับ ส่วนหน้านี้เป็นประชาชนที่รอเข้าคิวนะครับเพื่อลงทะเบียน รับบริการการฉีดวัคซีนนะครับ ไม่เจ็บนะครับนิดเดียวเอง ขอเชิญพี่น้องคนไหนที่ยังไม่มาฉีดนะครับ บุคลากรทางสาธารณสุขแต่ละจังหวัดพร้อมนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ทั่วโลกเขาอิจฉาคนไทย ครับ ครับขอขอบพระคุณมากครับ ครับสำหรับวันนี้พอทีวี ขอบคุณครับสวัสดีครับ